ผลงานสำคัญของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง ด้านงานวิจัย เร่งรัดการจัดทำแผนการวิจัยพื้นที่สูงระยะ สี่ ปี เพื่อเป็นกรอบการดำเนินงานวิจัยบนพื้นที่สูงของประเทศแบบบูรณาการ ซึ่งแผนดังกล่าวผ่านความเห็นชอบจากการประชุมรับฟังความคิดเห็นจากผู้แทนหน่วยงานด้านการวิจัย สถาบันการศึกษา และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเสนอคณะกรรมการกปส ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานต่อไป จัดทำระบบฐานข้อมูลงานวิจัยของ สวพส สำหรับเผยแพร่ผลงานวิจัย และเชื่อมโยงข้อมูลร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ให้เหมาะสมกับผู้ใช้ประโยชน์ ประกอบด้วย องค์ความรู้งานวิจัย รายงานวิจัยฉบับสมบูรณ์ ทรัพย์สินทางปัญญา อยู่ระหว่างพัฒนาระบบฐานข้อมูลโครงการวิจัย ให้สามารถแสดงผลบนแดชบอร์ด เพื่อจัดการข้อมูลวิจัยให้เชื่อมโยง และประมวลได้อย่างเป็นระบบและเชื่อมโยงผลงานวิจัยกับระบบคลังข้อมูลงานวิจัยการเกษตรไทย เพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัยพื้นที่สูง ผลงานที่สำคัญด้านการวิจัยและพัฒนาข้าวบนพื้นที่สูง รวบรวมและเก็บรักษาพันธุ์ข้าวท้องถิ่น สี่ร้อยแปดสิบห้า พันธุ์ ประกอบด้วย พันธุ์ข้าวนา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า พันธุ์ และพันธุ์ข้าวไร่ สองร้อยเก้าสิบ พันธุ์ จัดทำฐานข้อมูลพันธุกรรมข้าวในระบบดิจิทัลโปรแกรม Google Earth วิจัยและพัฒนาการปลูกข้าวต้นเดียวเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ การให้น้ำแห้งสลับน้ำขังระยะข้าวแตกกอ วิธีการใส่ปุ๋ย พัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวกล้อง ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวท้องถิ่นบนพื้นที่สูง ที่มีคุณค่าทางโภชนาการจำนวน แปดพัน มีมูลค่าจำหน่ายกว่า ยี่สิบหกจุดเจ็ด ล้านบาท ด้านการพัฒนาพัฒนาเครือข่ายการทำงานบนพื้นที่สูงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน ภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน ขณะนี้มีความร่วมมือแล้ว สี่สิบสาม แห่ง ยกระดับการทำแผนพัฒนาชุมชนแบบบูรณาการ ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบห้า แห่ง ปัจจุบันได้รับงบประมาณสนับสนุน สามสิบสี่ ล้านบาท บูรณาการความร่วมมือในการพัฒนาพื้นที่เดิมและขยายการพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่สำคัญ คือ อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ และบ้านหนองเขียว จังหวัดแม่ฮ่องสอน พัฒนาพื้นที่อำเภอแม่แจ่มให้เป็นต้นแบบการแก้ไขปัญหา และพัฒนาพื้นที่สูงในเชิงพื้นที่ด้วยงานวิจัย ปรับระบบการปลูกข้าวโพด เป็นเกษตรผสมผสานพืชผักและไม้ผล การทำไร่หมุนเวียนปัญหาการเผา แก้ไขปัญหาความยากจนพื้นที่บ้านหนองเขียว ปรับระบบเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่ ส่งเสริมการปลูกผักในโรงเรือน และเชื่อมโยงการจำหน่ายในรูปแบบสหกรณ์ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน สองจุดสามสอง ล้านบาท อุทยานหลวงราชพฤกษ์ ศึกษาข้อมูลไม้ยืนต้น และจัดทำแผนการปลูกไม้ยืนต้น เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว และแหล่งกักเก็บคาร์บอน ปรับปรุงพื้นที่การปลูก และจัดแสดงไม้ดอกยืนต้น โดยมีแผนการปลูกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบหก ชนิด การดำเนินงานเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และเพิ่มศักยภาพการดูดกลับและกักเก็บก๊าซเรือนกระจก โดยได้รับการอนุมัติเงินสะสมจำนวน หก ล้านบาท เพื่อดำเนินการปรับปรุงพื้นที่บริหารจัดการขยะ เพิ่มศักยภาพในการจัดการขยะเกษตร จากการปรับปรุงภูมิทัศน์ และตัดแต่งไม้ยืนต้นมาทำเป็นปุ๋ยหมัก ขณะนี้อยู่ระหว่างการออกแบบและกำหนดราคากลาง ศึกษาการใช้พลังงานทดแทนที่เหมาะสม เพื่อลดก๊าซเรือนกระจก เช่น การใช้โซลาร์รูฟท็อป ร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รายได้อุทยานหลวงราชพฤกษ์มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ณ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุทยานหลวงราชพฤกษ์มีรายได้ สามสิบห้าจุดศูนย์ห้า ล้านบาท สูงกว่าเป้าหมายทั้งปีร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด โดยคาดว่าเมื่อสิ้นปีงบประมาณจะมีรายได้รวมกว่า สามสิบเจ็ด ล้านบาท การบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล เร่งดำเนินการเตรียมความพร้อม เพื่อทดแทนตำแหน่งที่สำคัญ Succession Plan ระยะที่ หนึ่ง สำหรับตำแหน่งที่จำเป็นและเร่งด่วน เพื่อให้สวพส มีกระบวนการวางแผนและพัฒนาบุคลากรที่เป็นระบบ และมีความต่อเนื่อง บุคลากรมีศักยภาพที่จำเป็นในการขับเคลื่อนงานให้บรรลุเป้าหมายในอนาคต โดยคณะกรรมการคัดเลือกได้เห็นชอบหลักเกณฑ์การคัดเลือกผู้สืบทอดตำแหน่ง พิจารณารายชื่อและผู้มีคุณสมบัติเบื้องต้นแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างการออกแบบการพัฒนา Successor คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก